ดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามคุณครูทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ พามาเบิงเขานะคะเขาที่คุณครูอั่นพวกคุณครูดำไว้กับเด็กน้อยนักเรียนเนาะค่ะนี่ข้างหลังนี่กำลังงามเลยค่ะ มาชมบรรยากาศอีกหนึ่งมุมของโรงเรียนเราค่ะ อันนี้ก็คือป่าเขาเนาะ อ่า ป่าเขาแล้วก็ ที่มาดำไว้ตอนนั้นที่คุณครูลงคลิปดำนาไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือสนามเปตองนะคะ สนามเปตองโรงเรียนนั่นก็คือป่าธรรมชาติที่ยังเหลืออยู่นะคะในโรงเรียนเนาะ น่าอยู่นะคะ โรงเรียนยังน่าอยู่อยู่ อ่านะคะ เมื่อวานคุณครูไลฟ์สดเมื่อคืนคุณครูก็เว้าเรื่องอ่า ดาวหายเนาะของคุณครูเพิ่งหายไปเมื่อวานตอนบ่ายสองนะคะ แล้วคุณครูก็เลยบอกว่าบอกอันหมู่ๆนะคะในในในไลฟ์สดว่า วันนี้น่าจะได้ข้อสรุปว่าเกิดอะไรขึ้นจั่งซี้นะคะ แต่คุณครูเข้าไปเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่าของเดือนนี้ยังไม่ได้ตัดยอดมานะคะ จากหนึ่ง หนึ่งสิงหาถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหายังไม่ได้ตัดยอดมาค่ะ น่าจะตัดยอดอยู่ที่ มื้ออื่นค่ะ วันที่หนึ่งคุณครูเข้าใจว่าน่าจะตัดยอดครบวันที่สามสิบเลยเนาะ แต่ยอดนั้นยังไม่ได้ตัดมา น่าจะเป็นมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นเนาะของวันที่หนึ่ง ตัดวันที่หนึ่งจะตัดของยอดของวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหา คุณครูสิได้เอาเรื่องดาวมาเว้าสู่ฟังว่า อันดาวที่มันหายไปมันไปอยู่ไสครูจะได้ข้อชัดเจนที่แน่ชัดเนาะค่ะเนาะ อ่าถ้ามื้ออื่นคุณครูตรวจสอบว่ามันไปเจออยู่ในยอดรายได้ของคุณครู คุณครูก็สิเอามาเว้าสู่ฟังใหม่เนาะค่ะเนาะว่ามันเกิดจากอะไร แต่ตอนนี้ทุกๆคนที่ กำลังสร้างคลิปเรียวอยู่คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยัง อ่าบ่ได้ตั้งค่าดาว หรือว่าบ่ได้ตั้งค่าอิหยังเลยจั่งซี้เนาะค่ะ ทุกคนอาจจะได้มาบ่พร้อมกันค่ะ ของคุณครูนี่ได้ดาวมาก่อนนะคะ ได้ดาวมาก่อน แล้วก็ตามมาก็คือสตรีมแม่นบ่ แต่ว่าของหมู่คุณครูนี่ได้ดาวมาแล้วก็มาได้ เรียวก่อนค่ะ แต่ของครูน่ะได้สตรีมก่อนผ่านสตรีมปึ๊บค่อยมาได้เรียวเนาะค่ะเนาะ อ่าก็อย่าเพิ่งพากันใจร้อนค่ะ ค่อยค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดด้วยความสุข เฮ็ดด้วยกำลังใจดีๆที่อ่า ที่เรามี ถ้าสร้างคลิปด้วยความสุขทุกอย่างก็สิมีความสุขไปนำค่ะ รายได้ก็จะตามมาทีหลังนะคะสำหรับรายได้ดาว อ่าที่มันหายไปคุณครูก็ยังบ่รู้สาเหตุ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังในวันในวันพรุ่งนี้หลังจากตัดยอดเสร็จบ่ายสองโมงถ้ามันอ่าคุณครูแคปหน้าจอไว้ก่อนละค่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนมื้อมันหายมันมีทั้งหมดสามร้อยสามสิบสามดวงเนาะ แล้วก็ตอนนี้มันเหลืออยู่สองร้อยเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดดวงบ่ หรือเจ็ดสิบสามดวงนี่ล่ะ มันหายไปทั้งหมดหกสิบดวงคุณครูลองลบเบิ่งแล้วค่ะ มันหายทั้งหมดหกสิบดวง แล้วบัดนี้ คุณครูเลยคิดว่าการตัดรอบน่ะมันจะมาตัดในวัน ในวันในวันที่ สามสิบเอ็ด ของทุกเดือน แต่ว่าน่าจะบ่แม่นค่ะ น่าจะเป็นมื้ออื่นบ่ายสองถึงจะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ของเขาเนาะ อาจจะเวลาของเรามันบ่พร้อมกันเพราะว่าเราเฮ็ดในระบบของเขา แล้วทีนี้ค่ะคุณครูได้รายละเอียดว่าดาวคุณครูที่มันหายไปมันไปอยู่ไสคุณครูจะรีบเอามาลงนะคะ เอามาลงให้ทุกๆคนบอกบอกทุกๆคนนะคะว่า เวลาเราได้ดาวมาแล้วดาวเราหายเราบ่ต้องตกใจจั่งซี้นะคะถ้าสมมุติว่ามันเป็นคือคุณครูคิดไว้ แต่มื้ออื่นน่าจะได้คำตอบ เมื่อคืนคุณครูคิดว่ามันน่าจะสรุปให้มื้อนี้แต่ว่ามันบ่แม่นค่ะคุณครูเบิ่งแล้วในบ่ายสองอ่ายอดรายได้ของครูก็ยังไม่ได้สรุปของเดือนสิงหานะคะสำรุปเอ่อยอดยอดดาวที่ได้นะคะ ยอดดาวที่ได้ แต่ว่ายอดเงินที่เข้าในไอ้ stream ในโฆษณา Reel น่ะยังบ่เข้าค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดยอดถึง ยี่สิบแปด วัน มันจะตัดยอดทุกวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบอ่าย้อนหลังวันที่ ยี่สิบแปด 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 มาเรื่อยๆ ดาวที่หายไปคุณครูก็คิดว่ามันครบ ยี่สิบแปด มื้อแล้วมันเลยตัดไป อาจจะไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังสู้อยู่ค่ะ ให้ให้สู้ต่อไป อย่าเพิ่งท้อหลายเดือนค่ะจั่งสิผ่านเนาะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปใหม่นะคะ โอ้ยแมงอิหยังกะตอม